สวัสดีสบายดีเบิดสุขุสุคนเนาะจ้ามื้อนี้สาวบัวสิมาเฮ็ด หมูสามชั้นต้มเค็มเนาะจ้า เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์สาวบัวนำเด้อจ้าเฮาก็มาเบิ่งวัตถุดิบกันเด้อเนาะจ้าว่ามีหยังแหน่ วัตถุดิบเฮาก็เป็นหมูสามชั้นเนาะจ้าหมูแพงเนาะช่วง ไหลมาชิ้นหนึ่งพี่น้องเอ้ย ไข่ต้ม ซุปก้อน ขิง แล้วก็ กระเทียม นี่ก็รากผักชีนะจ้า มีสีหอม กระเทียมน้ำ สะอาด บ่มีซอสปรุงรสก็ใส่ น้ำมันหอยเนาะจ้าแทน ก็มีน้ำตาลปี๊บเนาะสิใส่น้ำตาลปี๊บหรือว่าหามันบ่หวานเราก็เติมน้ำตาลทรายได้เนาะจ้า มีผงชูรสผงรสดีเนาะจ้า กันมันพืช เครื่องปรุงเขาก็มีซ้ำนี่เนาะจ้า
เริ่มเฮ็ดกันเลยนะจ้าหั่นซอยหมูแล้วก็ ทุบกระเทียม ฝาน ขิงนะจ้า มาเริ่มทุบกระเทียมเตรียมเลยนะจ้า ทุบซ้ำนี่ก็พอแล้วจ้า ฝานแนวนี้นะจ๊ะ กระทุบ หอมรากผักชีนะจ๊ะ จากนั้นก็มาหั่น หมูสามชั้นกันนะจ๊ะ หั่นพอดีคำนะจ๊ะคำใหญ่ๆ หมูกระลางทำความสะอาดเรียบร้อยเลยนะจ๊ะ หมูแห้งก็ยัง จะกินอยู่ตลอดนะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ก็หมูแห้งแต่จะเป็นต้องกินนะจ๊ะมันเป็นอาหารหลักเนาะจ๊ะ เรียบร้อย
เราสิเตรียมเปิดแก๊ส แล้วก็ คั่วน้ำตาลกันเนาะจ้า เราสิเคี่ยวน้ำตาลให้มัน สีใหม่ๆจักหน่อยนะจ้า ใส่น้ำมันใส่เล็กน้อย ใส่น้ำตาลปี๊บ บ่ได้ใส่น้ำตาลทรายนะจ้าลองเบิ่งมันสิหอมบ่ เฮาเคี่ยวได้สักพักแล้วน้ำมันมันก็สิเป็น ฟองอากาศขึ้นมาเนาะ พอมันสีเหลืองๆเข้มๆจักหน่อยเดี๋ยวเราก็เอาแล้ว มาใส่น้ำ ให้มันเป็นน้ำตาลใหม่ๆ ให้มันมีสีสันเหลืองๆจักหน่อยนะจ๊ะ ส่ำนี้แล้วเราก็เติมน้ำเลยนะจ๊ะ พอน้ำตาลเท่าไหร่ที่แล้วเราก็ ข้างหม้อ ที่เราสิเฮ็ดต้มเค็มกันเลยเนาะจ้า เราก็ปิดแก๊สก่อนแล้วก็เตรียมหม้อเนาะจ้าเราวางน้ำตาลที่เราเคี่ยวแล้วไว้ก่อนเนาะจ้าเราก็เตรียมเอาหมูลงหม้อกันเลยเนาะจ้า เริ่มจากเอาหมูลงเนาะจ้า ขออนุญาตเอามือเลยเด้อพี่น้อง ตามไปด้วยขิง แล้วก็ รากผักชีกระเทียมลงไปเลยเนาะ ซุปก้อน ซีอิ๊วประมาณช้อนตักกินนะจ๊ะ ประมาณช้อนหนึ่ง ถ้ามีซอสปรุงรสก็บ่ต้องใส่ น้ำมันหอยก็ได้นะจ๊ะอันนี้สาวบัวลืมเสิร์ฟ <laughs> บ่มี ใส่ซอสลงไปประมาณ2ช้อนตักกิน ครับกะตามเฮ็ดน้อยเฮ็ดหลายนั่นแหละจ้า ตามไปด้วยผงรสดี ประมาณช้อนหนึ่งนะจ้า ผงชูรสไผบ่มักก็บ่ใส่นะจ้าแต่สาวบัวขาดบ่ได้ ช้อนหนึ่ง ตามไปด้วยน้ำตาลที่เราเคี่ยวไว้นะจ้า เอาลงเลย หลังจากนั้น เราก็เปิดแก๊สกันนะจ๊ะ เปิดแก๊สคั่วหมูให้มันหอมก่อนเนาะจ้าค่อยเอาไข่แล้วก็น้ำสูตรสาวบัวบ่ได้ลวกหมูก่อนนะจ้าเพราะว่ามาคั่วใส่เครื่องเทศเครื่องหอมเฮานี่มันก็หอมแล้วเนาะจ้าถ้าเราลวกหมูก่อนมันสิก็เฮ็ดให้น้ำของต้มเค็มเฮามันงามเนาะจ้าสดใสสูตรสาวบัวเฮ็ดแนวนี้ก็หอมเลยจ้าคั่วหมูใส่กระเทียมใส่เครื่องใส่ขิงใส่รากผักชีส่ำนี้มันก็หอมเลยเนาะจ้าเฮาคั่วหมูเฮามันหอมๆแล้วนะเฮาก็เอาไข่ลงไปเลยไข่ลงเรียบร้อยเติมน้ำที่เฮาเตรียมไว้เนาะจ้าน้ำสะอาดน้ำนี่แล้วแต่ไผสิมักน้อยมักหลายเด้อพี่น้องส่ำนี้ก็เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเฮาก็รอแต่หมูพอน้ำมันเดือดเดี๋ยวเฮาก็มาเติมน้ำปลากันเนาะพี่น้องลืมบอกว่าต้องใส่น้ำปลานำประมาณ2ช้อน2ช้อนตักกินนั่นแหละกะเอาพี่น้องมันบ่มีสูตรตายตัวเนาะเฮ็ดตามเฮ็ดน้อยเฮ็ดหลายเฮาก็ปรุงตามนั่นแหละเนาะจ้าอร่อยอร่อยรอมันสุกก่อนแป๊บหนึ่งตุ๋นให้มันสุกก่อนสำหรับน้ำตาลไผมักหวานก็เติมได้เด้อจ้าเติมตามความชอบรสชาติของเราเองได้เนาะจ้าตุ๋นไปเรื่อยๆจนกว่ามันสิสุกเนาะจ้าหอมบ่พี่น้องหอมบ่มากินนำสาวบัวเด้อจ้าเฮาก็มาเบิ่งหม้อกันเลยนะจ้าเพราะว่าหมูเฮาสุกแล้วได้เวลากินแล้วจ้ามันก็สุกแล้วเนาะจ้าก็ตักไปกินกันเลยเนาะจ้าเขามารับชมสาวบัวคำแล้วถูกใจคลิปนี้ก็กดติดตามกดไลค์ให้สาวบัวคำแหน่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไปจ้า มาเลยจ้าเพื่อนๆเสร็จเป็นที่เรียบร้อยขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานเนาะจ้ามากินนำกันเด้อจ้า ข้าวสวยค่ะ ฮ้อนๆ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง บ๊ายบายสบายดีเบิดสุขุสุคนจ้า